มานั่งสมาธิกันค่ะทุกคนคะ นั่งประมาณวันละห้าถึงสิบนาทีนะ ในแต่ละวัน แค่นี้ก็ได้บุญแล้วนะ การนั่งสมาธิสามารถอธิษฐานจิตเหมือนขอเงินไปสร้างโบสถ์ได้เลยนะ แล้วคุณปฏิบัติทุกวันทุกวันเนี่ย คุณจะเอาทรัพย์เท่าไหร่ก็มีคนเอามาให้ เทวดาเป็นที่รักยิ่งของมนุษย์และเทวดานะ หรือเจ้ากรรมนายเวรก็แล้วแต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะ หรือใครที่พบเห็นเราอ่ะ ก็มีแต่คนที่เขาอ่ะ อยากจะช่วยเหลือเกื้อกูลเรานะ อ่า ใครที่สนใจนะคะ สบู่พิงเลดี้แล้วก็น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะ ก็ทักมาที่ inbox เฟซบุ๊กได้เลยนะ ครูก็นะจะสวดพระคาถาเงินล้านก่อนเนาะในใจ แล้วครูจะนั่งสมาธินะครูจะสวดพระคาถาเงินล้านสัก ประมาณ สามจบ แล้วครูจะเพราะครูสวดมาทั้งวันละนะคะครูสวดพระคาถาเงินล้านไปด้วย แล้วครูก็ขายขนมไปด้วยนะคะนี่แหละสาเหตุที่ทำให้ครูดึงดูดเงินได้นะทุกคน